สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159 นะครับ ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท ดวงจะรุ่งแรงในปี 2565 นะครับ เรามาย้ำดวงชะตาดูกันอีกหน่อยนะ ว่าดวงชะตาท่านจะรุ่งแรง นะครับ มันจะมีเรื่องแรงๆเกิดขึ้นในปี 2565 นะครับ ก่อนหน้านี้หมอซันมีการทำนายดวงไว้ ว่าคนลายมือกากบาทดวงจะมีเหตุการณ์ที่แบบพลิกผันแบบรุนแรง นะครับ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาย้ำดวงชะตากันอีกนิดนึงนะครับ ดวงชะตาของท่านนะครับไพ่ The Sun เกิดขึ้นเลย บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของคนลายมือกากบาทในปี 2565 โทษครับ จะมีการพลิกผันไปทางด้านที่ดี The Sun ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าจะรุ่งโรจน์สำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยเฮงเฮงต่อจากนี้ไปนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับดวงชะตานะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับหมอซันเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาอีกกองหนึ่งก็โชคดีเป็นอย่างมาก จะรับทรัพย์โดยโชค เงินทองกำลังจะรุ่งไหลเขาเรียกว่ารุ่งแล้วก็ไหลเทมานะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับ ดวงมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะรีบหมั่นเร่งทำบุญ นะครับบุญวาสนาตรงนี้นะจะได้หนุนนำบางคนบุญน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ได้ทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะ เลขท้าย2ตัว เลขท้าย3ตัวนะครับ มันยังไม่รุ่งไปที่สุดนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านขอให้ท่านนะครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับ และท่านจะได้สมดังใจหมาย นะครับ เราเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยของคนลายมือกากบาทในปี 2565 นี่ครับ ท่านอาจจะมีเกณฑ์นะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาอยู่ก็ดูรูปเลยครับ มีเกณฑ์รับปริญญานะครับ แต่ถ้าท่านเป็นนักธุรกิจนะครับ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปทางด้านดีๆ อาจจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ เงินทองจะไหลมาเทมาแต่แน่นอนครับ เห็นรูปหัวใจไหมครับ บ่งบอกได้เลยว่าท่านจะต้องชั่งน้ำหนักให้นิดนึงนะครับ บริวารของท่าน ลูกหลานของท่านจะต้องเลี้ยงดูให้ดีนะครับ ไม่ใช่พอได้เงินมาเยอะๆแล้ว ท่านก็ทิ้งนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดคนเราจะต้องนะครับรู้นะครับ รู้ว่าสิ่งดีๆอยู่ตรงไหนนะครับ อย่าคิดว่าเฮ้ยพอเราประสบความสำเร็จปุ๊บลืมไม่ได้นะ เพราะว่าดวงชะตาท่านรุ่งมากจริงๆนะครับ ผมเงินทองไหลมาเทมา และอาจจะมีเกณฑ์ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทาง ทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จนะครับ ผม สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน หมอซันย้ำแล้วย้ำอีกว่าดวงชะตาของท่านเนี่ย นะครับ เป็นไพ่กองหนึ่งว่าท่านมีความมั่นคงต่อแต่นี้ไป ในปี 2565 ท่านที่ตกงานจะได้งานทำ นะครับ ท่านที่ตกงานจะได้งานทำแต่ท่านที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะยิ่งรุ่งโรจน์ไปสำเร็จนะครับ จะมีความมั่นคง King of Cup บ่งบอกได้เลยว่าเงินทองหน้าที่การงานของคุณจะมั่นคง นะครับ แล้วทางด้านเรื่องโชคลาภเลขเสี่ยงนำโชคเป็นยังไงนะครับ หมอซันเปิดเอาไว้ แทบจะบอกว่าจะรุ่งจะแรงอะไรขนาดนั้นนะครับคนลายมือกากบาทในปี 2565 นะครับไพ่ Eight of Pentacles แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโชคลาภครั้งใหญ่นะครับโชคลาภครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านรวยนะครับเป็นอภิมหาเศรษฐีฟังดูแล้วมันเวอร์ไปนะครับแต่ว่าเราดูไปตามไพ่นะครับเปิดมาเป็นยังไงเป็นไปอย่างนั้นนะครับผมมาเปิดอีกใบหนึ่ง นะครับดวงชะตาคุณจะมุ่งไปข้างหน้ามีเกณฑ์ที่จะ ตั้งจิตให้มั่นนะครับคุณจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะทำแบบนี้แต่ระวังระวังให้ดีเพราะว่าหมอซันเคยเปิดเจอของคนลายมือกระบาดในปี 2565 ว่าดวงชะตามันมีเกณฑ์โดนขัดขวาง นะครับระวังเรื่องเพื่อนที่ทำงาน นะครับดวงชะตาคุณรุ่งแรงก็จริงนะแต่ระวังเลื่อยขาโต๊ะ <laughs> ระวังเลื่อยขาโต๊ะระวังว่าเฮ้ย หมอซันใช้คำว่าอิจฉาริษยาแล้วกัน นะครับอิจฉาริษยามันเห็นแล้วมันหมั่นไส้มันอิด นะครับมันทนไม่ไหวแล้วโอ้โหทำไมมันรุ่งแรงวะ นะเราขัดขามันซะหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับหมอท่านหนึ่งบอกว่าชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับเห็นหัวใจกับเงินไหมครับชั่งน้ำหนักให้ดีแล้วกันนะครับผมว่าควรที่จะทำสิ่งไหนก่อนนะครับสิ่งไหนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายก็ต้องจ่ายออกไปนะสิ่งไหนจำเป็นที่จะต้องนะครับให้คนอื่นเอาหน้าไปคุณก็ต้องจำเป็นที่จะต้องให้ไปไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอาหน้าคนเดียวทั้งหมดไม่ได้นะครับแล้วนะครับคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเพราะว่ามีโชคมีลาภแล้วอย่าลืมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีเกณฑ์ดวงชะตาในปีนี้จะไล่ไหว้พระ9วัดเลย นะครับ9วัด9วาดวงชะตาจะได้เปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จไปไหว้ครูบาด้านภาคเหนือ นะครับไปจุดเทียนชัยนะครับไปจุดเทียน นะครับดวงชะตาจะได้โชติช่วงชัชวาลไปทั้งปีนะครับไม่ใช่รุ่งรุ่งอยู่นะครับมีอะไรมาติดขัดนะครับเห็นไหมเทียน <laughs> อาจารย์เลยพูดไปตามรูปไงนะครับผมดวงชะตาจุดเทียนแล้วจะได้ไม่มีอะไรติดขัดนะครับมันจะได้รุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนี่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับถือถ้วยรางวัล นะครับมีความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับและชีวิตดวงชะตามาเปิดไพ่อีกกองหนึ่งนะครับดวงชะตาของท่านจะมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานนะครับผมเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน นะครับถ้าท่านมีปัญหากับใครบางคนจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องทำอย่างไร นะครับผมอ้าว มีเกณฑ์ที่จะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านอาจจะมีองค์เทพอะไรบ้างที่คอยปกปักคุ้มครองท่านอยู่นะครับองค์พระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีหมอซันดูไปตามไพ่ไพ่ใบนี้จะแปลว่าเป็นอย่างนี้นะครับพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีนะครับพระศิวะ แล้วก็พระสายนายพระมหากษัตริย์ทุกองค์นะครับผมองค์เทพต่างๆนะครับ ดวงชะตาจะต้องนะครับอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณอาจจะต้องพบวัตถุมงคลอย่างเช่นอะไรครับองค์พญาครุฑนารายณ์ทรงครุฑเอาไว้ป้องกันเพศภัยไงดวงกำลังจะพุ่งกำลังจะแรงนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะ คนลายมือกระบาดเวลาขึ้นขึ้นแรงเวลาลงก็ลงแบบเขาเรียกว่า ต่ำสุดๆเลยนะครับผมต่ำสุดๆนะครับทำอะไรก็จะย่ำแย่ไปหมดเลยติดขัดเพราะฉะนั้น พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีแล้วจะต้องระแวดระวังปีนี้คุณจะรุ่งแล้วคุณจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต นะครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน นะครับผมเพราะฉะนั้นให้ระแวดระวังเป็นมากที่สุดกอดเงินไว้ให้แน่น นะครับผมกอดเงินเอาไว้ให้แน่นนะครับผมอย่าเพิ่งจับจ่ายให้ฟุ่มเฟือยมากไป นะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเงินมานะครับผมชีวิตมันก็แช่มชื่น นะครับถูกรางวัลแล้วอย่าลืมเอาไปทำบุญท่านเคยได้ยินไหมครับ คนที่เบิกบุญไปแล้วแล้วบุญหมดเป็นยังไง คนที่เบิกบุญไปแล้วแล้วบุญหมดก็คือคนประเภทที่ถูกหวยรางวัลที่1นะครับถูกแจ็คพอต เหมือนกับแบบเบิกบุญขอองค์พ่อครับ ลูกขอให้ถูกรางวัลที่1ด้วยเถิด แล้วลูกจะมาถวายจุดๆๆนะครับลูกจะขอเป็นคนดีนะครับท่านเบิกบุญไปแล้วนะครับท่านพอปุ๊บท่านถูกรางวัลที่1พอท่านถูกรางวัลที่1ปุ๊บเหมือนท่านเบิกบุญไปบุญท่านไม่เคยทำมาก่อนเลยบุญในอดีตชาติใช้ไปแทบจะหมดแล้วกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยใช้ไปหมดแล้วแต่ว่า นะครับผม แต่ว่าท่านเบิกบุญมาใช้ถูกหวยทั้งหมด26 24 ล้านนะครับผมแช่มชื่นมีความสุขนะครับผมหมอซันไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะแต่ละคนบุญวาสนาไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าบุญวาสนามีเกณฑ์ที่จะได้โชคครั้งใหญ่ในปีนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดแล้วเทพยดาคอยปกปักคุ้มครองรักษาแล้วอย่าลืมไปจุดเทียนนะครับผมเสริมดวงชะตานะครับจะไปเชียงใหม่นะครับผมจะไปเชียงรายเดินทางไปเลยครับผมอุดรธานีนะครับพระเกจิเพียบนะครับแล้วจะต้องมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองท่านนั่นเองครับผมคอยชี้นำทาง นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านแล้ว นะครับแล้วดวงชะตานะครับท่านอาจจะมีเกณฑ์ นะครับผม มันจะดีไปไหนเนี่ยนะครับผมดวงชะตาท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ลูกชาย นะครับไพ่ใบนี้หมอซันแปลได้หลายอย่างจริงๆได้ลูกชายในที่นี้ก็แปลว่าได้ทางด้านเรื่องธุรกิจการงานนะครับอาจจะแบบท่านทำธุรกิจตัวนี้อยู่ร้านอาหารอยู่ดีๆก็เปิดร้านกาแฟขึ้นมานะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าจะได้ลูกชายเพิ่มไงครับได้ธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นท่านแบบทำธุรกิจนะครับค้าขายออนไลน์อยู่ดีๆท่านก็ไปทำเกษตรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้ลูกชายถ้าท่าน มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับแต่ขาดลูก ก็จะสมหวังดังปรารถนานะครับรับทรัพย์รวยโชคนะครับแล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย นะครับดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีเราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันหน่อยโอ้โหตัวเลือกเข้ามามากมายในชีวิตดวงชะตาในช่วงในปี 2565 จะมีตัวเลือกเข้ามามากมายในชีวิตเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะ ไม่ใช่มีเฉพาะคนดีนะครับผมมีทั้งคนดีมีเทพเทวดาพี่พูดผีนะครับผมแล้วก็มีคน นะครับเขาเรียกว่า หมอซันใช้คำว่าเปรต <laughs> เปรตนะครับผมตัวมันเป็นมนุษย์แต่ใจมันเป็นเปรตนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะครับเลื่อยขาเก้าอี้คุณนั่นเองนะครับระวังแล้วกัน นะครับระวังมันจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแน่จะต้องน้ำตาตกนะครับเพราะว่าดวงชะตาคุณเป็นอย่างนี้นะครับมันจะพุ่งมันก็รวยสุดๆลงก็มันก็พลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าพลาด นะครับอย่าพลาดเด็ดขาด นะครับผมมาย้ำดวงชะตากันอีกหนึ่งใบ เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บ ดวงชะตาท่านพลิกผันไปทางด้านดีๆโดดเด่นเป็นอย่างมากไพ่เดอะสตาร์ผมบอกได้เลยนะ ว่าดวงชะตาคุณจะโดดเด่น โดดเด่นในที่นี้ก็คือว่า จะทำว่าเด่นเกินหน้าเกินตาก็ได้นะว่าเพราะไพ่มันเกิดขึ้นนะครับผมว่าหมอซันเปิดขึ้นมาเนี่ยไพ่ดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างกับเรื่องบริวารของท่านนะครับไพ่ใบนี้ตกอยู่ในมุมบริวาร นะครับผมมีเกณฑ์ได้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับอาจจะต้องเลิกคบ นะครับคบไม่ได้นะครับผมคบไม่ได้อะไรเนี่ยเห็นคนได้ดีมันไม่ได้เลยหรือไง นะครับผมนะครับไม่มีพรหมวิหารสี่อยู่ในตัวหรือไงครับผมมาย้ำดวงชะตากันนิดนึงนะครับดวงชะตาคุณจะต้องเด็ดขาด นะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปทางด้านที่ดีต้องเอาให้ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับไพ่ใบนี้เห็นไหมครับเป็นรูปผู้หญิงถือดาบ นะครับไม่ใช่ดาบลงนะดาบขึ้นแปลว่าต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับถ้าคนนี้แฟนคนนี้มันไม่รักเรา นะครับเขาไม่รักเราเราจะไปอยู่กับเขาทำไมเนี่ยคุณจะคิดอย่างนี้เลยคุณจะคิดว่าถ้าไม่รักฉันก็เลิกกับคุณ นะครับ ฉันหล่อเลิกได้ฉันสวยเลิกได้นะครับฉันก็มีสิทธิ์ที่โอกาสที่จะเลือกมากมาย นะครับไม่มีอะไรจะต้องกลัวนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านมาเปิดไพ่กันต่อ นะครับดวงชะตาจะมีคนบริวารนะเข้ามาขอแบบขอเงินใช้คำนี้เลยนะครับขอเงิน นะครับของานก็ได้นะครับให้คุณอยากให้คุณช่วยเหลือนะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนใจบุญเป็นคนใจบุญสุนทานคอยช่วยเหลือบริวารเพราะฉะนั้น นะครับท่านอย่าทำให้ตัวเองบุญหมดนะครับหมั่นทำบุญทำทานนะครับเจอตรงไหนก็อ่ะ20 บาท 30 บาท 100 ก็ทำไป อย่าไปคิดอะไรทั้งนั้น เพราะว่าบุญเขาบอกว่าอย่าคิด นะครับ จะได้บุญจะได้เต็มเต็มนะครับ ได้เต็มมาบริบูรณ์ นะครับผมได้มาจะได้แช่มชื่นประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมและสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับ ท่านจะพ้นเคราะห์ออกมาหมดแล้ว นะครับ ดวงชะตาจะได้เปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค นะครับผม จะต้องมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในชะตาชีวิตนะครับ คลิปนี้คล้ายกับคลิปดูดวงส่วนตัวนะดูแล้วก็ไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่แล้วค่อยๆเอามาดัดแปลงกับชะตาชีวิตของท่านได้ นะครับ ท่านอย่าไปคิดว่าเฮ้ยดูไปแล้วก็ฟังไปโอเคดีก็ดีนะครับ เอาไปดัดแปลงครับ นะครับ ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถึงแม้การเปิดไพ่ออกมาดูแล้วเฮ้ยดวงเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนกันได้ไง นะครับ ถ้าท่านพลาดนะครับ จิตตกหรือว่าไปที่อับโคจร นะครับผมมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีแล้วก็ดึงให้ดวงลงได้ นะครับ ท่านเคยได้ยินไหมคนกำลังดวงขึ้นโดนฉุดขาลงก็ได้ นะครับผมดวงขึ้นโดนฉุดขาลงก็ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษนะครับ อย่าไปในที่อับโคจรที่อับโคจรมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นหลังป่าช้า นะครับ ไม่ควรไปเลย นะครับ ไปทำไมนะครับ อยู่ดีๆไปท้าทายนะครับ จะไปทำช่องอะไรก็ว่าไป นะครับ ไปถ่ายเรื่องผีนะครับ มันจะทำให้ดวงคุณตกกำลังรุ่งๆอยู่นะครับ ผมธุรกิจการงานกำลังรุ่งนะครับ ไปที่อับโคจรปุ๊บดวงร่วงเลย นะครับทำอะไรไม่ขึ้นอีกต่อไปเลยนะครับ แล้วแก้โคตรยากด้วยนะครับ แก้ไม่ได้ อาบน้ำมนต์9วัดเลย นะครับ ผมก็ยังไม่ได้บางคนนะ นะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้มันเมื่อยไปทั้งตัวมันปวดเนื้อปวดตัวมีปัญหาสารพัดสารเพ นะครับ ผมปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ เอาเบี้ยแก้มาใส่แล้วก็ยังแก้ไม่ได้นะครับผ้ายันก็แล้วนะครับ ยันมายาคุดอะไรก็ทำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังการใช้ชีวิตของคนเราจะต้องระวังนะครับ ถ้ารู้ว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นชุมชน ตรงนี้เป็นชุมชนหมอซันเคยเจอชุมชน มีจอมขมังเวทอยู่หนึ่งคนจริงๆนะครับผม <laughs> มีจอมขมังเวทอยู่หนึ่งคนนะครับเขาอยู่ในชุมชนนั้น นะครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนในชุมชนนะจะกลัวกันหมดนะครับเขาบอกอย่าเดินในซอยนี้นะเว้ย นะครับ ตอนกลางคืนตอนแบบเย็นๆเขาเรียกโพเพแล้วนะครับ อย่าเดินไอ้คนเนี้ยมันจะสวดมันจะปล่อยออกมา มันจะปล่อยสิ่งไม่ดีออกมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับหมอซันก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่เขาเล่ากันให้ฟังนะครับ มีคนบอกอยู่ในซอยเอ้ยอย่าไปนะ อย่าไปนะในซอยนั้นนะครับอย่าถึงเวลาวันในเนี่ย นะครับ มันสวดนะโอ้โห นะครับเขาบอกวันที่แรงๆของเขาเขาจะมีวันแรงของเขานะครับ พูดกันแบบสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับ และดวงชะตาคุณอาจจะพลิกผันไปทางด้านดีๆดวงแรงอยู่ นะครับ ผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังหมั่นทำบุญกุศลให้มากๆนะครับ ผม อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชะตาชีวิตก็ได้นะครับผมกำลังจะรุ่งอยู่ นะครับผมกำลังจะรุ่งอยู่กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีปุ๊บใบสั่งมา หยุดเลยท่านเคยเจอไหมนะครับเวลารุ่งเขาบอกให้เงียบเอาไว้ นะครับเขาบอกให้เงียบอย่าพูดเยอะนะครับเวลาเราทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมกำลังรุ่งโอ้โหขายไม่ทันเลยออเดอร์มาเป็นล้าน นะครับออเดอร์เป็นกระสอบเลยนะครับ120กระสอบละ100ห่อนะครับกระสอบหนึ่งกำไร500นะครับรวดเดียวมา10กระสอบไล่มาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าปากดีเท่านั้นแหละ นะครับถ้าทางโลกมนุษย์ก็บอกไงพูดปุ๊บเขาก็เลียนแบบ นะครับเขาก็เลียนแบบท่านนะครับเอาไปทำเลียนแบบธุรกิจก็ดาวลงนะครับอันนี้ทางโลกมนุษย์แต่ถ้าทางโลกจิตวิญญาณนะครับ สายมูเตลูนะครับเขาก็จะบอกว่าอย่าพูด เดี๋ยวเจ้ากรรมนายเจ้ากรรมนายเวรเขาได้ยิน นะครับลิ้นพันแล้วนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรเขาได้ยิน นะครับพอได้ยินเป็นไง เขาก็สกัดขาให้สิครับนะครับทั้งโลกวิญญาณทั้งโลกมนุษย์ ทั้งคู่แข่ง <laughs> สารพัดทั้งเทวดาด้วยนะเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เฉพาะคนไอ้นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านแน่นอนครับโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับฟังคลิปนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับปี 2565 ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีรวยรวยๆ นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ